สวัสดีครับ วิธีการใช้เครื่องเติมลม E หนึ่งหนึ่งสามหก ไนโตรเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นนะครับ หมวดนี้นะครับจะเป็นการปรับว่าเราจะเอาแรงดันลมกี่ พี เอส ไอ นะครับ ก็เลือกได้นะครับ ก็เกจนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลือกหมวดนะครับ เป็นบาร์ เป็นกิโลนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นที่ที่ตั้งไว้นะก็จะเป็น พี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มตั้งเวลาแว็กนะครับ ว่าเราจะแว็กลมในล้อออกกี่วินาทีนะครับ ก็ตั้งได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแค่หมวดเลือกว่า มอไซค์กับรถยนต์นะครับ ก็เลือกได้ก็กดเลือกได้นะครับ เกจฝั่งนี้นะครับจะเป็นเกจจากปั๊มลมนะครับ เกจฝั่งนี้จะเป็นเกจจากไนโตรนะครับ วิธีใช้นะครับ ก็จะนะครับ ก็จะมีสามหัวมาให้นะครับ ก็จะมีแถมสายลมมาด้วย สายลมที่แถมแถมมานะครับ ก็เสียบเข้ารูนี้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นลมธรรมดานะครับ ส่วนนี้จะเป็นลมไนโตรที่ใช้กับปืนลมปืน ปืนดิจิตอลหรือว่าปืนปืนที่เป็นเกนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นแถมมากับเครื่องจะใช้หัวนี้นะครับ ก็วิธีการเติมนะครับ ถ้าลมในล้อมีลมอยู่แล้ว เราก็กดเลือก กดตั้งค่าเลือกได้เลย แล้วก็เอาจุ๊บนี้นะครับ เสียบเข้าล้อ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าลมในล้อไม่มีนะครับ เราก็ตั้งไว้ ตั้งค่านะครับ แล้วมากดปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ เครื่องจะแว็ก แว็กในล้อออกก่อน ตามที่ที่เราตั้งนะครับ และเครื่องก็จะเติมตามที่เราตั้งไว้เหมือนกัน ในกรณีที่ลมในล้อไม่มีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆในการใช้เครื่องเติมลมไนโตรหนึ่งหนึ่งสามหกครับ ขอบคุณครับ